สวัสดีค่ะ ดิฉันศิรนุช โรจนเสถียรค่ะ
และผมภูนาถคุณผลินนะครับจับกระแสธุรกิจครับกลับมาเจอกันในวันพุธนะครับเริ่มต้นกันก็กลางสัปดาห์ซะแล้วแล้วก็เกือบจะกลางเดือนหลังจากหยุดกันนานนะครับวันนี้
ค่ะ
13 สิงหาคมครับ
ก็ 13 สิงหาคมแล้วเรียกว่ากลางเดือนแล้วอย่างที่คุณนันบอกนะคะกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
iPhone 6 กำลังจะมาแล้วนะคะวันนี้มีข่าวมาแล้วด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันใน World Business Roundup ด้วยนะคะ
ครับผม รวมถึงนะครับเรื่องของตลาดอาหารญี่ปุ่นนะครับเราเองก็คงจะรู้สึกได้นะครับว่าช่วงนี้นี่โอ้โหมีตัวเลือกเยอะมากในประเทศไทยของเราครับเพราะฉะนั้นก็มีการแข่งขันกันในการแย่งส่วนแบ่งการตลาดเดี๋ยวมาจับกระแสเรื่องนี้กันด้วยนะครับแต่ว่ามาเริ่มต้นกันที่ตลาดของอสังหาริมทรัพย์กันในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้กันบ้างดีกว่านะครับโดยเฉพาะสินเชื่อโครงการคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะคึกคักมากครับเนื่องจากว่าสถาบันการเงินประเมินว่าจะมีห้องชุดสร้างเสร็จพร้อมโอนรวมกันถึง 63,000 ยูนิตทีเดียวครับ นางพิกุลศรีมหันต์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่อาวุโสของธนาคารไทยพาณิชย์ครับได้เปิดเผยนะครับว่าการแข่งขันปล่อยสินเชื่อในตลาดคอนโดมิเนียมครึ่งปีหลังมองว่าน่าจะมีความรุนแรงขึ้นกว่าครึ่งปีแรกครับโดยเฉพาะในทำเลแนวรถไฟฟ้าโดยคอนโดที่สร้างเสร็จพร้อมโอนในช่วงครึ่งปีนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่ 63,000 ยูนิตทีเดียวครับคิดเป็นมูลค่า 136,000 ล้านบาทจากมูลค่าตลาดรวมของอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ที่คาดว่าจะมียอดขายรวมอยู่ที่ 570,000 ล้านบาทครับ
ซึ่งการปล่อยสินเชื่อคอนโดถือว่ามีความเสี่ยงต่ำนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่มีรายได้สูงแล้วก็มีรายได้ประจำซื้อในราคาเฉลี่ยยูนิตละ 2-3 ล้านบาททำให้หนี้เสียไม่สูงมากนักโดยหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL สินเชื่อคอนโดของธนาคารตอนนี้อยู่ที่ 0.8% ค่ะขณะที่ NPL สินเชื่อที่อยู่อาศัยรวมมี 2% นะคะ นางพิกุลยังกล่าวอีกว่าปีนี้ธนาคารตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัย 100,000 ล้านบาทค่ะโดยเฉพาะครึ่งปีแรกเนี่ยทำไปได้แล้ว 50,000 ล้านบาทมียอดสินเชื่อเติบโตสุทธิ 20,000 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นเป็น 500,000 ล้านบาทจากปี 2556 อยู่ที่ 480,000 ล้านบาทและคาดว่าสิ้นปีนี้พอร์ตจะเพิ่มขึ้นเป็น 520,000 ล้านบาทนี่คือตลาดสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะมาต่อกันที่เรื่องของตลาดอาหารญี่ปุ่นอย่างที่เราคุยกันไปว่าตอนนี้อาหารญี่ปุ่นมีตัวเลือกให้เยอะมากจริงๆมีช้อยส์เยอะมากนะคะโดยเฉพาะแบรนด์ที่นำแฟรนไชส์จากญี่ปุ่นเข้ามาก็มีเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะคะ
ครับผมซึ่งหนึ่งในแฟรนไชส์ที่เข้ามาแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือออตโตยะนั่นเองนะครับหรือว่าจากทางบริษัท CRG ซึ่งเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ของแบรนด์นี้นะครับก็ตั้งเป้าครับว่าปีนี้น่าจะเจริญเติบโตได้ถึง 5-10% ทีเดียวครับ
ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านเนิ่นนานเพียงใด
นายวิชัยเจริญธรรมนนท์นะครับประธานกรรมการบริษัท CRG International จำกัดนะครับผู้ได้สิทธิ์ในการบริหารแบรนด์ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์โฮมเมดแบบแบรนด์ออโตยะนะครับในประเทศไทยและเอเชียก็กล่าวว่าภาพรวมของธุรกิจอาหารญี่ปุ่นในไทยตอนนี้มีความหลากหลาย และก็มีการแตกคอนเซปต์ออกมาค่อนข้างมากทำให้การแข่งขันจากนี้ไปจะรุนแรงมากขึ้นครับส่วนภาพรวมของตลาดอาหารญี่ปุ่นในปีนี้จะเติบโตได้เกิน 5-10% นะครับจากมูลค่าตลาดรวมปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ 12,000 ล้านบาทครับ
มาดูในส่วนของโอโตยะภาพรวมนะคะยอดขายในช่วง 7 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยถือว่ามีการเติบโตค่อนข้างดีที่ 21% ค่ะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าบริษัททำการตลาดผ่านโฆษณาและกิจกรรมการตลาดเป็นครั้งแรกจากที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยทำเลยนะคะแล้วคาดหวังว่าทั้งปีเนี่ยจะพยายามทำยอดขายให้ได้ 1,200 ล้านบาทจากสาขาทั้งหมดในปลายปีนี้ที่ 50 สาขาโดยปีนี้มีการขยายสาขาเพิ่มด้วยนะคะอีก 10-12 สาขาในห้างสินค้าและช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆค่ะ
ทั้งนี้นะครับคุณวิชัยยังกล่าวอีกนะครับว่าในปีหน้า 2558 ก็จะเริ่มรุกขยายสาขาในต่างประเทศด้วยคือพม่า มาเลเซียและเวียดนามครับซึ่งปัจจุบันเริ่มมีกระแสความนิยมในการบริโภคอาหารญี่ปุ่นส่วนหนึ่งเพราะเป็นอาหารเอเชียและเป็นกระแสอาหารสุขภาพด้วยนะครับซึ่งการแข่งขันธุรกิจด้านร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่การพัฒนาเมนูโดยไม่เน้นเรื่องราคา ซึ่งดีนะครับแปลว่าแข่งขันในเรื่องของตัวเลือกหรือแม้แต่แข่งขันในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คุณภาพไม่เอาราคามาเป็นที่ตั้ง
หิวเลยอ่ะ ค่ะ แต่จริงๆอันนี้เขาแบบว่าอย่างออโตยะเนี่ยเขาชูแบรนด์เหมือนทำนองว่าเป็นแม่บ้านที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วทำอาหารอย่างนี้ออกมาเลย
ก็คือเหมือนกับทานที่บ้านแต่เข้าไปเราก็รู้สึกแบบนั้นนะเราก็รู้สึกว่าเป็นอาหารสุขภาพดีจริงๆ
ใช่ จริงๆนะคะ
โอ้ยพูดแล้วอยากจะ
พูดแล้วหิวเลย
จิกโต๊ะเบาๆ
มากันที่เรื่องนี้ดีกว่าเห็นคุณกำลังสร้างบ้านอยู่ด้วยนะคะมาดูในส่วนของภาพรวมตลาดเฟอร์นิเจอร์เครื่องครัวกันบ้างนะคะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวออกมาจากแบรนด์คอตโต้ค่ะทุ่มงบประมาณ200ล้านบาทนะคะลงทุนโรงงานที่จังหวัดสระบุรีล่าสุดเดินหน้าลุยตลาดเฟอร์นิเจอร์ครัวแบบเต็มรูปแบบมุ่งที่จะเจาะกลุ่มลูกค้าคอนโดมิเนียมค่ะ
<laughs> ครับ
นายอนุชาชำนิผู้จัดการการตลาด Kitchen Solution บริษัทสยาม Sanitary Ware จำกัดนะคะผู้ผลิตและจำหน่ายสุขภัณฑ์แบรนด์คอตโต้ในเครือ SCG ก็เปิดเผยว่าในปีนี้บริษัทจะรุกตลาดเฟอร์นิเจอร์เครื่องครัวอย่างเต็มรูปแบบภายหลังจากที่โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ครัวก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มเดินเครื่องผลิตนะคะซึ่งโรงงานดังกล่าวอยู่บนพื้นที่กว่า 10 ไร่ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีกำลังการผลิต 8,000 ชุดต่อปีนะคะบริษัทก็ได้ใช้งบลงทุนไปกว่า 200 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ปัจจุบันนะครับโรงงานเดินเครื่องผลิตที่ 80% ของกำลังผลิตรวมภายใต้แบรนด์คอตโต้ครับเนื่องจากว่าเป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่งและเป็นที่รู้จักของตลาดอยู่แล้วครับก่อนหน้านี้บริษัทได้จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ครัวมาแล้วกว่า 3 ปีครับโดยเป็นการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นหลักนะครับ ปัจจุบันผลิตและจำหน่ายเอง 95% และก็นำเข้าอีก 5% ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เครื่องครัวระดับ high-end ครับ
สำหรับแผนการตลาดจะเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เป็นโครงการที่อยู่อาศัยนะคะโดยเฉพาะโครงการคอนโดมิเนียมเป็นหลักสัดส่วนมากถึง 70% เลยทีเดียวขณะที่ลูกค้าทั่วไป 30% นะคะโดยผ่านร้านค้าปลีก Home Solution ที่ปัจจุบันมีอยู่ที่ 20 สาขาค่ะ